สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ก็มาพบมาเจอมาเจอกับช่องนัยโพธิ ชาแนลใน เอฟ ซี ทุกท่านนะ ไม่รู้ว่ามีใครตื่นบ้างหรือยังนะ ก็ มาเล่าสู่กันฟังนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะ พวกผมเนี่ย นะครับ พวกผมนี่นะ เอฟ ซี ทุกท่านออกมานะครับ เป็น YouTube อิสระจิตอาสา ทำความดี ตอบแทนสังคม มอบโอกาสให้กับคนที่เขา นะ ยังไม่มีโอกาสณจุดนี้นะครับ อย่างเช่นไปบ้านลุงถนอมเราก็ไปมอบโอกาสนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนคอนเทนต์ในลักษณะแบบนี้นะครับ เอฟ ซี เราจะไม่ได้ถ่ายนะ เพราะว่ามันจะดราม่า เอฟ ซี สงสารโน่นนี่นั่น มันเขาจะดราม่า แต่ก่อนเราจะถ่ายไม่ได้ เอฟ ซี พอเราออกมาปุ๊บ ผมก็อยากจะทำคอนเทนต์ช่วยเหลือผู้คนแบบนี้ใน เอฟ ซี อยากจะตั้งกลุ่มขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือ เพราะว่าถ้าเกิดผมไปคนเดียวนะ น่าจะ น่าจะไม่ไหวใน เอฟ ซี ถ้าทำบ้านเป็นหลังนะ แต่เรามีเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะ เอฟ ซี นะครับ เราก็เลยไปได้ใน เอฟ ซี ท่านนะ มันก็เลยโอเค โอเคมากเลยนะครับ เราก็กลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ เป็นสะพานบุญนะครับ พวกเราอาจจะตั้งต้นไม่เยอะนะ เอฟ ซี พวกเราอาจจะตั้งต้นไม่เยอะ เราตั้งต้นกันคนละ สองพัน นะ เราตั้งต้นกันคนละ สองพัน นะ ในอนาคตใน เอฟ ซี เราจะมีแผนนะ เรามีแผนที่จะทำยังไงให้โครงการของเราเนี่ยมันยั่งยืน เรามีแผนนะครับ แผนของเราก็คือ อาจจะ อาจจะหาผลิตภัณฑ์สักตัวหนึ่งนะครับ มาขายเพื่อที่จะนำเงินรายได้ ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายเอาไปช่วยเหลือผู้ที่เขาด้อยโอกาสนะครับ อาจจะเป็นขายเสื้อจิตอาสาช่วยเหลือ อาจจะเดี๋ยวคิดก่อนว่าเราจะทำเป็นลักษณะแบบไหน อาจจะทำเป็นเสื้อสมมุตินะ อาจจะทำเป็นเสื้อเป็นหมวก ที่เขาเขียนว่าจิตอาสาช่วยสังคมอะไรประมาณนี้นะครับ จิตอาสา เดี๋ยวไปคิดก่อนว่าเกิดถ้าเกิดเราจะทำผลิตภัณฑ์ตัวใดตัวหนึ่งขึ้นมาเนี่ย เพื่อที่จะนำเงินจากการขายสินค้าเนี่ย เอามาช่วยเหลือผู้ที่เขาไม่มีโอกาสใน เอฟ ซี นะครับ เพราะฉะนั้นเรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะทำยังไงให้โครงการของเราเนี่ยมันยั่งยืนนะครับ สมมติว่า เอฟ ซี อยากจะช่วยในหลังต่อไปซื้อสินค้า ซื้อสินค้าที่พวกเราขาย แต่สินค้านี้พวกเราจะตั้งต้นกันขึ้นมา สมมุติว่าเราอยากจะทำเสื้อจิตอาสาขึ้นมา เราไม่ได้เอาเขียนว่าสีสหายนะ เพราะว่ามันจะไม่เป็น มัน มันจะไม่เป็น เขาเรียกว่าอะไร มันจะไม่เป็นอาสาธารณะ เราจะเขียนว่าจิตอาสาช่วยสังคม คือถ้าใครซื้อเสื้อตัวนี้ไปก็จะ เอฟ ซี ก็จะเห็นเลยว่า อ๋อ คนนี้คือเสื้อตัวนี้ได้มาจากการ อ่า ซื้อ ซื้อแล้วได้บุญด้วย เพราะว่าเงินราย รายรับทั้งหมดอะ เราจะเอาไปช่วยเหลือสังคม เราจะไม่หักค่าใช้จ่าย แต่เราจะตั้งเงินก้อน ก้อนหนึ่ง สมมติว่าเรามีเงิน แปดพัน ใช่ไหม เราสั่งเขาทำหมวกก็ได้ สั่งเขาทำเสื้อก็ได้ เพื่อเอาไปจำหน่าย เพื่อแล้วก็เอาเงินที่จำหน่ายได้ทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์ เอามาช่วยเหลือผู้ที่เขาไม่มีโอกาส เหมือนที่เราทำบ้านลุงถนอม เราตั้งต้นกัน คนละ สองพัน เป็น แปดพัน บาท นะครับ ส่วนอันนี้เราจะตั้งต้นกันคนละ สองพัน เพื่อที่จะลงทุนทำเสื้อขึ้นมา หรือ หรือว่าทำผลิตภัณฑ์ของ ของจิตอาสาขึ้นมา เพื่อแลกกับ แลกกับ เอ่อ รายได้นะ ที่เราจะได้รับ แล้วก็เอารายได้ตัวนั้นมาช่วยเหลือสังคมนะครับ โดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ แต่เราแค่คิดคิดไว้ก่อนนะ เอฟ ซี ยัง ยังไม่ได้ทำนะครับ คิดไว้ก่อน เพราะว่าโครงการของเราเนี่ยมันต้องยั่งยืน ไม่ใช่แค่ทำบ้านหลังเดียวของลุงถนอมแล้วจบ เราต้องไปต่อหลังที่สองหลังที่สามนะครับ ใช่ไหมล่ะ เราต้องไปต่อหลังที่สองหลังที่สามหลังที่สี่หลังที่ห้า และใครที่มีจิตอาสา ใครที่มี เอ่อ เป้าหมายเดียวกันกับเรา หรือมีความคิดแนวเดียวกันกับเรา อยากจะมาร่วม ผมว่ามันก็ดีนะ เอฟ ซี มาร่วมกลุ่มช่วยเหลือสังคม อาจจะตั้งเป็นกลุ่มใหญ่ขึ้นมา ตอนนี้มีแค่สี่สหาย ในอนาคตอาจจะมีเพิ่มมา ตอนนี้ก็มี มีพี่โจ้สี่สหายบวกหนึ่งนะครับ สี่สหายบวกสอง สี่สหายบวกสาม ก็ว่ากันไป นะฮะ แล้วในอนาคตไม่แน่ น้องเค้กเรียนจบน้องเค้กอาจจะกลับมาร่วมกลุ่มกับพวกเราก็ได้ นะครับเพราะน้องเค้ก อยากจะเรียน เรียนจบแล้วอยากจะเป็นช่างไฟอ่ะ ในอนาคตน้องเค้กทำไฟเป็นก็อาจจะดึงตัวมาช่วยงานกับเรา นะครับ มาช่วยก็ไม่ได้ช่วยฟรี นะครับพวกเรา ทำคอนเทนต์ช่วยเหลือสังคมหนึ่งทำ YouTube น้องเค้กทำ YouTube มีรายได้จาก YouTube เหมือนกับการไปรับเหมาก่อสร้างที่เขาจ้างได้เงินจากเขาจ้างแต่น้องเค้กอาจจะ ได้เงินจาก YouTube แทน นะครับเพราะฉะนั้น พวกเราเนี่ย ทำ จิตอาสาเหมือนทำงานไปด้วยแล้วก็ได้ถ่ายคลิป แล้วก็ เป็นสะพานบุญด้วยนะได้บุญ ได้ทำงาน นะ ในเวลาเดียวกัน นะครับ เอฟ ซี นะครับพวกเราอาจจะได้ไม่เยอะแต่ทำแล้วมันมีความสุข
แม่นบอก
นะ เอฟ ซี ทุกท่านนะ
แม่นติ
ทำแล้วมันมีความสุขเนาะ
มาออกดู ออก
เพราะฉะนั้นนะครับพวกเราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ เอฟ ซี
ครับ
จนกว่า จนกว่าตายนั่นแหละนะ
จนกว่าห้าถึงแห้ง
จนกว่าเราหมดแรงมามามา
ได้ไหมอ่ะให้มันออกไป
นะ เมื่อคืนเราก็กินกุ้งเนาะ อืมนี่ก็เหลือมาทำกับข้าวช่วงเช้านะ
แต่ว่าคอยสิเฮ็ดอิหยัง
น่าจะเป็น อ่าป่นกุ้งนะ ใช่ไหม
เป็นเป็นบ่
โอ้เคยชิมแล้ววันนั้น
อยู่ใส
นั่นแหละอย่าไปพูดสถานที่เลย
เออเนาะ
ใช่
อ่ะหวานแน่ อย่าเฮ็ดขี้ลายเลยเด้อลูกค้นอ่ะนะ
โอ้ท้องฟ้าสวยดี
ยังบ่ทันได้กด
เหรอ
ตั้งให้แน่
อ่ะก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะ เอฟ ซี ท่านสวัสดีครับ